อันนี้ไม้มันแห้งฮะ ไม้มันแห้งมันก็เลยแตก เดี๋ยวต้องเอาไม้ที่มันไม่แห้งเท่าไหร่มา อันนี้คือตัวทดลองนะ ไม้มันแห้งเกิน มันแตก ตัวนี้จะเป็นไม้สักเก่าฮะไม้มันแตกมันก็เลย ตรงชื่อแตก ต้องเอาไม้ ใหม่มาฮะ มาทดลองอันนี้จะเป็นตัวทดลอง ลองกัดดูปลายของ องค์ท่านดูว่าเป็นยังไง ลูกค้าต้องการไม้สักอย่างเดียวฮะก็เลยต้องเอาไม้สักที่ใกล้เคียงที่สุดลองมากัดดูอันนี้จะเป็นไม้สักเก่ามันมีรอยแตกอยู่แล้วมันก็เลย แตกตัวหนังสือมันแตก อันนี้เป็น หลวงพ่อโสธรนะหลวงพ่อพุทธโสธร กัดด้วยไม้สักนะครับตัวนี้ สวัสดีครับพี่ศรีวิไล เนื้อองค์สวยฮะแต่จะ ตรงที่คำว่าหลวงพ่อพุทธโสธรแตก เพราะว่าไม้เป็นไม้สักเก่า ไม้สักที่มันแตกอยู่แล้วไงมันก็เลยแตก อันนี้กัดงานให้ลูกค้าดูนะฮะลูกค้าสั่งหลวงพ่อพุทธโสธรมา เราเลยจะเอามากัดให้ดูว่ามันประมาณนี้ รูปทรงองค์หน้าได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการฮะ ขนาดก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการกำหนดได้ ขนาดของไม้ความสูงตัวองค์อะไรนี้คือ ได้ตามที่ลูกค้ากำหนดหมดเลยแต่ปัญหาก็คือเราต้องหาไม้ที่ มันไม่แตก อันนี้ไม้มันแตก สวัสดีตอนเย็นๆฮะ นครชัยสวัสดีครับคุณสิทธิพงศ์คุณต๋องสวัสดีฮะ คุณไตรภพสวัสดีครับ งานตัวนี้ก็จะเป็นงานรับทั่วไปฮะทั้งงานป้ายแล้วก็งานแกะอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรลูกค้าต้องการงานตัวนี้ก็เลยหาไม้มากัดให้ดู ให้น้องทีมงานกัดให้ดูว่าประมาณนี้อันนี้จะเป็นไม้สักนะฮะ ไม้สักถ้ามันเก่าไปเกินเก่ามากแล้วมันมีรอยแตกมันก็ทำให้ตัวหนังสือแตกตัวหนังสือแตก อันนี้คือเป็นตัวทดลอง พี่ปัญญาสวัสดีฮะ งานต้นแบบเลยฮะงาน เหมือนต้นแบบทุกอย่าง ทำตามออเดอร์ที่สั่งงานป้ายงานอะไรแกะให้ได้หมดนะ งานซุ้มงานป้ายอะไรพวกนี้แกะได้หมดเลยราคา ทักมาคุยกันได้ฮะ จะส่งไม้มาหรือว่าให้หาไม้ให้ก็ได้ คุณเกรียงไกรสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคงได้ขึ้นท้ายด้วยครับเครื่องนี้ก็น่าจะให้กัดท้ายให้ด้วย เป็นงานสั่งทำครับเป็นงานสั่งทำเพื่อที่จะ น่าจะเข้าวัด งานตรงนี้เป็นมิตินะฮะตรง งานละเอียด งานป้ายแกะได้นะครับงานป้ายงานซุ้ม งาน บ้านเลขที่งานมงคลแกะรูป รูปม้ารูปปลารูปมังกรรูปอะไรก็อยากได้ก็ ลองสอบถามมาดูฮะ ถ้า มีไฟล์อยู่แล้วก็สามารถที่จะกัดให้ได้เลย เสร็จ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวให้ลูกถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูก่อน ก็สนใจสั่งทำได้ฮะแบบก็ทักมาคุยกันว่าต้องการกัดแบบไหนยังไงฮะ โอเคครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ